ดูนะคะหลังจากที่คุณแม่โฟกัสลองใช้เซรั่มรกม้าของอีฟ1 เดือน ทุกคนดูผิวหน้าของแม่ ฝ้าคุณแม่นะคะ ตรงนี้ที่แบบชัดๆนะคะ ตอนนี้คือจางมาก ผิวคุณแม่คือดูใส
ฝ้ามันก็แบบจางใช่ไหมจางลงแล้วก็หน้าเราแบบ
ริ้วรอย
ริ้วรอยก็ลดลงนะตรงเนี้ยบางทีเมื่อก่อนนี้จะแบบจะชัด
ใช่คือแม่จะเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับฝ้าแล้วก็ริ้วรอย
ยิ้ม ริ้วรอยใช่เพราะอายุเยอะแล้วเนาะ
หน้าผากก่อนหน้านี้คือแม่หน้าผากชัดมาก
เหมือนจะเป็นเส้นๆเนาะมันจะเป็นเส้นๆแต่ตอนนี้มันดูแบบเต็ม
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ เนี่ยผิวแม่คือดีมากเลย
ขึ้น ดีขึ้น
แม่ดูภูมิใจมากเลยอะ
นะ
ใช้เซรั่มรกม้ามา1
ดีใจ
เดือนนะคะนี่ใช่ไหม
ใช่แล้วนี้ ตื่นมาแล้วแบบดูหน้าแบบอิ่มฟูขึ้นมา
นี่
นะลองดู
อายุเท่าไหร่คะคุณแม่บอกเขาไป
คุณแม่อายุ52ปลายปีนี้ก็จะ53
แต่ผิวแม่นี่คือแบบนี
นะเด็กนะสัก 40กว่า
้ ได้ อยู่ได้อยู่
แม่อยู่เนาะ
อ่ะคุณแม่ลองใช้ดูหน่อย
ลองนะคะ พยายามอยากให้ถูกขึ้นเนาะ แบบให้มันเข้า
นี่แม่รู้ด้วยวิธีการใช
อยาก้ให้ถูกขึ้นแต่เวลาเราใช้จริงๆอ่ะเราก็จะชอบไปวนไง ก็ไปวนแต่จริงๆแล้วอยากให้เนี่ย
แต่แม่เก่งนะแม่รู้จักวิธีการทาครีมด้วยใช่ค่ะทาแบบวนอย่างนี้แม่มันเป็นการช่วยทำให้ตัวเนื้อเซรั่มเนี่ยซึมเข้าผิวได้ดี
ทำอย่างเงี้ย ใช่ไหม ใช่ไหม เนี่ยเขาก็แบบทำเนี้ย
ใช่ค่ะ นี่
แม่รีวิวไม่ค่อยเป็นเนาะ
นี่นะคะ
หน้ามันก็จะดูแบบนุ่ม นุ่มขึ้น
ค่ะ
ชุ่มชื้นขึ้นมาดูแบบหน้ามันอิ่มๆเนาะมันจะซึมซับได้แบบเข้าไปเร็วอ่ะ
อ่าค่ะ
หน้ามันน่าจะไป แห้งเร็วดี เราว่ายิ่งเราปล่อยทิ้งไว้อีกสักหน่อยเนี่ยมันก็ยิ่งแห้งแห้งแล้วแบบ นุ่มลื่นไปเลยนะ
อ๋อใช่
นุ่มลื่นไปเลยนะไม่ติดไม่อะไรนะ
ค่ะใช่
อันเนี้ย ลองดูแม่ว่าโอเคเพราะปกติจะเป็นคนหน้ามันและจะไม่ค่อยชอบอะไรที่แบบเยิ้มๆมันๆนะคะแต่อันเนี้ย
นี่ให้เอง
ไม่เยิ้มไม่มันสิ่งที่ดีๆเราต้องบอกต่อกันอยู่แล้ว
ถ้ามันไม่ดีจริงแม่ไม่ได้ใช้จริงแม่ไม่กล้าแนะนำแน่นอน
ใช่ ใช่
เสียแม่เสียโฟกัสด้วยเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้คือใช้จริง ใช้จริงแน่นอน
โอเคสัญญาหมดเดี๋ยวหนูส่งให้แม่ใช้ฟรีตลอดชีวิตแลกกับรีวิวโอเคขอบคุณค่ะ
สัญญา โอเคขอบคุณมากเล ย